การที่เราอยู่จุดเด่น มันไม่ดีเสมอไปหรอกครับ เพราะว่าจุดเด่นก็ต้องมีอีกจุดหนึ่งที่เราต้องโดนเหมือนกัน เรียนนิเทศตอนนี้โต้เลือกเรียนนิเทศครับ เรียนนิเทศทำได้หลากหลายเหมือนเป็ดนี่ นิเทศทำไมต้องเป็นเป็ดล่ะครับสำหรับโต้โต้ว่ามันดีซะกว่าอีกที่เราเป็นเป็ดเพราะเป็ดสามารถทำได้หลากหลาย เหมือนกุญแจครับ ที่เรามีกุญแจมากมายหลายดอก ที่เปรียบเสมือนความรู้เราที่ใช้กับปัญหาที่เหมือนแม่กุญแจ การที่เรามีองค์ความรู้มากกว่าคนอื่น มันออกเป็นข้อดีมากกว่าข้อเสียพูดถูกไหมล่ะครับ และโต้นะครับ เป็นเด็กคนหนึ่งครับ ที่เชื่อครับว่าการที่เรามีแต่พรสวรรค์ มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่เก่งครับ แต่การที่มีพรแสวงและความพยายาม นั่นแหละครับ มันคือสิ่งที่เราทำความฝันก้าวข้ามถึงความฝันตัวเองได้ เพราะว่าความพยายามเหล่านั้นมันมีเป็ดตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อโต้เพราะโต้เชื่อครับว่าเป็ดทุกตัวสามารถเฉิดฉายและส่องประกายในแบบของมันเองได้ แม้ว่ามันจะไม่ใช่หงส์ที่ใครหลายคนต่างมองหา แต่มันจะโดดเด่นจนทุกคนละสายตาจากมันไปไม่ได้ ทุกคนที่นี่อาจจะมีคนคิดนะครับ ว่าตัวเองเป็นเป็ด อยากให้ทุกคนรู้ครับว่า เป็ดตัวน้อยๆก็สามารถมีเส้นทางเดินของมันได้ Creating yourself ความเป็นเราเนี่ยแหละครับ สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว You are master of your movie ชีวิตเราเราขอกำกับหนังของตัวเอง ขอเลือกเดินเดินตามทางของตัวเอง และเราจะเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องกิติภพเทเรเซอร์จากสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลค่ะ
ครับผมพบกับตัวแทนคนต่อไปนะครับจาก section 728 ครับนางสาวกรีนาวิริยะจากสาขาสื่อสารการแสดงครับ
เชิญค่ะ
หากมีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาถึงเรา โดยจ่าหน้าซองว่าเป็นตัวเราในอนาคต คุณจะเชื่อไหม เนื้อหาในจดหมายอาจบอกให้เราอดทนสู้ต่อไป เพราะมีอนาคตที่สดใสรอเราอยู่ คุณจะทำตามคำแนะนำนั้นหรือเปล่า บันทึกหัวใจที่แตกสลายและความหมายของการมีอยู่ สวัสดีค่ะ นางสาวกิรณาวิริยะ เชื่อว่าทุกคนล้วนต้องเคยแตกสลายกันมาก่อน แล้วมีวิธีประกอบตัวเองขึ้นมากันยังไงบ้างคะสำหรับเราได้เรียนรู้มันจากการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตถึง2ครั้งด้วยกันค่ะ ครั้งแรกคือการสูญเสียแม่ที่เป็นทุกอย่าง เรากับชีวิต เรากับแสงในชีวิต มันดับลงเลยค่ะ เราไม่อยากร้องไห้ ต้องไม่แตกสลาย ต้องอยู่ให้ได้ ความรู้สึกนี้เราไม่อยากยอมรับมัน เราในวัย 13 ปีกอดเก็บความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ แม้จะแตกสลาย แต่เราเลือกที่จะปฏิเสธมัน ในครั้งที่2 แผลที่ยังไม่หายดีก็ถูกกรีดลึกอีกครั้ง พี่ชายที่รักจากไปอีกคน ทำไมโลกถึงได้ใจร้าย เราก็แค่เด็กคนหนึ่งที่อยากมีความสุข เราในวัย 15 ปีที่ทำเป็นเข้มแข็ง ในวันนั้นได้ระเบิดความรู้สึกสูญเสียออกมา เราอยากอ่อนแอแล้ว มันมากเกินกว่าที่จะรับไหว ในครั้งนี้เราลองอนุญาตให้ตัวเองได้ร้องไห้จนพอใจ เมื่อได้เห็นความเป็นจริงและมองดูรอบๆแล้ว ก็พบว่าคนรอบตัวที่ยังเหลืออยู่ก็แตกสลายไม่ต่างกัน ในตอนนั้นเราประกอบตัวเองขึ้นมาพร้อมกับคำถามว่าเราอยู่เพื่ออะไร และเราจะประกอบตัวเองอีกครั้งได้ยังไง แล้วก็ได้คำตอบเมื่อเจอหนังสือเล่มนี้ค่ะ แตกสลายได้พูดถึงอากิโกะเด็กหญิงวัย10 ขวบที่ต้องเผชิญเรื่องราวต่างๆมากมาย ในวัยที่หัวใจไม่แข็งแรง ในวัยที่หัวใจพร้อมจะแตกสลายได้ทุกเมื่อ จู่ๆเธอก็ได้รับจดหมายที่จ่าหน้าซองว่าเป็นตัวเธอในวัย 30 ปี เพื่อปลอบใจเธอในสิ่งที่เธอเผชิญอยู่ อากิโกะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือมีใครล้อเล่นกับเธอ แต่เธอก็ได้เขียนตอบกลับ และเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ให้อากิโกะในวัย 30 ปีฟัง ทุกครั้งที่เธอเขียนจดหมาย เธอจะตั้งคำถามเสมอว่า อนาคตที่สวยงามกำลังรออยู่จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าวันนี้ทำแบบนี้ แล้วอนาคตที่สวยงามจะยังมีอยู่จริงไหม เธอเขียนจดหมายเพื่อเล่าเรื่องราวในชีวิตของเธอที่ดำเนินไป มีทั้งรอยยิ้ม รอยน้ำตา วันที่ท้องฟ้าน่ารัก และวันที่ฝนตกในใจ หลากหลายเรื่องราวที่เธอได้พบเจอค่ะ แม้ในความเป็นจริง เราอาจไม่มีวันได้รับจดหมายจากตัวเราในอนาคตเหมือนกับอากิโกะ แต่เราก็จะคงหวังและเขียนถึงเขาว่า ในวันนี้เราได้พยายามประกอบตัวเอง และจะกลายเป็นคนที่เขาภูมิใจเมื่อถึงตอนนั้น หากในวันนี้คุณคือคนหนึ่งที่แตกสลาย และกำลังหาความหมายของการมีอยู่ ขอให้คุณเชื่อมั่น และกล้าที่จะแตกสลาย เรียนรู้ที่จะประกอบใหม่ และเป็นตัวคุณที่ในอนาคตจะต้องภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอขอบคุณตัวแทนนะครับจาก section 728 ครับกิรณาวิริยะจากสาขาสื่อสารการแสดงครับ
เราไปต่อกันที่ section 729 ค่ะ นายพงศธรน้อยบุญยะ สาขาการออกแบบสื่อสารออนไลน์ค่ะ
นี่เป็นรูปของผมเองครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตอนเด็กก็ดูหน้าตาน่ารักดี ไม่รู้ว่าไปกลายพันธุ์กันช่วงไหนของชีวิต ถึงได้กลายเป็นแบบนี้ แต่มีหนึ่งสิ่งที่ผมรู้ดีกว่าใครครับ คือผมเป็นคนที่รักในการเล่นเกมมาก ผมเนี่ยเล่นเกมครั้งแรกได้ตั้งแต่ช่วงประมาณ 3 ขวบ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นยุคของเครื่อง PlayStation 2 หลังจากนั้นผมก็เล่นเกมมาเรื่อยๆครับ คอยเก็บประสบการณ์จากเกมมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมาจาก เรื่องภาษาหรือเรื่องอื่นๆ แต่จะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เป็นช่วงที่ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยก็เอาไปเขียนเป็นข่าวได้ และสังคมก็จะเชื่อข่าวนั้นโดยทันที ช่วงนั้นครับเกมตกเป็นแพะรับบาปของสังคม เคยได้ยินพาดหัวข่าวประมาณนี้ไหมครับ ปล้น จี้ ชิงทรัพย์ทำตามเกม เลียนแบบเกม เอามาจากเกม มันทำให้ผมเกิดคำถามครับว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะเรียนรู้จากเกมจริงๆ เกมมันสอนอะไรเราได้บ้าง ตัวอย่างแรกครับ ในเกมเนี่ยจะต้องมีจุดหมายปลายทาง จะต้องมีเป้าหมายที่เขาต้องการจะให้เราไป และเขาจะนำทางเราไปตรงนั้นได้ยังไงครับ วิธีที่ง่ายที่สุดครับ เขาใช้ศัตรู เขาวางศัตรูครับ วางอุปสรรคเข้าไป ถ้าเกิดว่าเราเจอศัตรู แปลว่าเราไปถูกทาง เราสามารถเอาไป apply ใช้ได้กับเกือบทุกเกมบนโลกใบนี้ครับ ตัดกลับมาที่โลกความเป็นจริงครับ เราทุกคนต้องเจอกับอุปสรรคขวากหนามและปัญหาด้วยกันทุกคน เพราะไม่มีเส้นทางไหนในชีวิตครับ ที่ถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าหากว่าเราอยู่สบายครับ ไม่เจออุปสรรค ไม่เจอขวากหนาม ไม่ต้องดีลกับปัญหาอะไรเลย 90% ครับ แปลว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย หรือไม่ก็กำลังเดินไปในทางที่ผิดอยู่ เกมครับได้สอนให้ผมรู้จักการเตรียมตัว อย่างเช่น monster ตัวนี้ครับ มันแพ้ไฟ มันแพ้น้ำแข็ง และมันมีรังอยู่ในบ่อที่เป็นพิษ ผมก็สามารถเตรียมตัวได้แล้วครับ ผมอาจจะเตรียมยากันพิษเพิ่มไป ผมอาจจะเตรียมระเบิดไฟไป ผมอาจจะเตรียมน้ำแข็งไปเพื่อช่วยให้ผมสามารถปราบ monster ตัวนี้ได้ง่ายขึ้น แต่กลับกันครับในชีวิตจริง หากว่าเราเนี่ยรู้ตัวว่ากำลังจะได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน มันจะดูดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเตรียมความรู้ด้านการเงินติดหัวไว้สักนิดก่อนไปทำงาน เหมือนผมในวันนี้ครับ ผมรู้ว่าจะต้องมาพูด present ในวันนี้ ผมก็เลยได้ใช้เวลาที่อาจารย์ให้มาเนี่ยในการเตรียมตัวเพื่อจะมาพูดเหมือนกัน แต่ไม่ว่าเราจะเตรียมตัวมาดีขนาดไหนครับ ไม่ว่าเราจะเก่งกว่าคนอื่นขนาดไหนก็ตาม มันจะมีอยู่หนึ่งสิ่งที่จะตามเราทันเสมอ มันคือความล้มเหลวครับ ไม่ว่ามันจะมาจากการเตรียมตัวที่ไม่ดีพอของเราเอง หรือจะมาจากเราเองนี่แหละ ที่หล่นจนทำทุกอย่างพังไปเองกับมือ สำหรับผมมันไม่ใช่ความล้มเหลวซะทีเดียวครับ ผมเรียกมันว่าประสบการณ์ ประสบการณ์ที่จะสอนผมครับ สอนผมให้ผมรู้ว่าการเตรียมตัวของผมเนี่ยมันยังไม่ดีมากพอ มันอาจจะบอกผมครับว่าการที่ผมพลาดในครั้งที่แล้วเนี่ย มันอาจจะมาจากปัจจัยภายนอกที่ผมไม่สามารถควบคุมได้เลย และไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยก็ตามครับ ประสบการณ์และความล้มเหลวจะทิ้งบางอย่างไว้กับเรา เราจะได้มากกว่าที่อยู่ตรงนี้ครับ จะได้มากกว่าการที่จะยืนอยู่ในจุด safe ของตัวเอง เกมไม่ใช่แค่สื่อที่จะให้ความบันเทิงเท่านั้น เราสามารถเรียนรู้จากเกมได้เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนายพงศธรน้อยบุญญาจากสาขา การออกแบบสื่อสารออนไลน์ค่ะ
และต่อไปครับผมตัวแทนคนสุดท้ายครับจาก section 730 นางสาวธัญพรศรีโรจน์จากสาขาสื่อสารการแสดงครับ
เชิญค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้กันบ้างไหมคะ เวลาที่พวกเราตั้งใจทำอะไรมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอบ การแข่งขัน หรือแม้แต่การจะใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ดีที่สุด มันก็มักจะมีสิ่งที่เรียกได้ว่ามันไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าความผิดพลาดในชีวิตนี่แหละค่ะ หนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยผิดพลาดมาก่อน ถ้ามองย้อนกลับไปตอนที่หนูอายุประมาณ 13 ค่ะ ตอนนั้นหนูเป็นเด็กกิจกรรม ค่อนข้างชอบทำกิจกรรมมากๆ ไม่ว่าจะร้อง เล่น เต้น รำ คือเรียกง่ายๆว่าทุกเวทีต้องมีหนูอยู่แน่นอน หนูสนุกกับการได้อยู่บนเวทีค่ะ ชอบเวลาที่ทุกคนจับจ้องหนูเป็นสายตาเดียว มีความสุขมาก แล้วก็มักจะทำมันออกมาได้ดีเสมอ เวลาที่ไปไหนมาไหน คนก็จะชอบชมค่ะว่า ข้าวเก่งจังเลย ข้าวทำไมสวยจังเลย คนแบบข้าวนี่แหละ เขาเรียกว่าคนสมบูรณ์แบบ แต่ความสมบูรณ์แบบเนี้ย มันใช่หรือเปล่า แต่เราไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นเราสมบูรณ์แบบจริงไหม แต่เราชมโดนชมบ่อยๆ เราก็เหลิง จนตัดสินใจไปออดิชั่น รอบแรกก็ติดค่ะ ติดแบบเปลี่ยนจากความมั่นใจกลายเป็นความมั่นหน้าเลย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยค่ะ วันต่อมาต้องไปเจอกรรมการ มั่นหน้าว่ายังไงก็ได้เป็นละศิลปิน พอไปเจอเขาก็โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่ค่ะ หลังจากโชว์เสร็จกรรมการก็คอมเมนต์ว่า น้องเป็นคนแรกเลย ที่ร้องเพลงเพี้ยนมาก ภาพลักษณ์ดูไม่ได้เลย อยากจะเป็นคนดังต้องดูแลตัวเองหน่อยนะคะ น้องยังไม่ผ่าน ได้ยินคำนั้นตัวชาค่ะ เพราะอะไร อึ้งค่ะ มันอึ้งแล้วมันก็เหมือนโลกทั้งใบมันพังไปหมด สิ่งที่เราคิดมาตลอดว่านี่เราสมบูรณ์แบบเราไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่คิดหรอ หลังจากกลับมาหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ จากคนที่กล้าแสดงออกก็กลายเป็นว่า แม้แต่จะ present หน้าห้องก็ยังไม่กล้าเลย เก็บตัวค่ะ นาน 3 ปี ไม่มีความสุข จนต้องทบทวนกับตัวเองว่าทำไมเราถึงละทิ้งความฝัน ความชอบ ความสุข เพราะความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ทบทวนแล้วก็ตกตะกอนกับตัวเอง ตอบตัวเองได้ว่า มันไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาด เชื่อว่าทุกคนที่นั่งตรงนี้ก็เคยผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละค่ะ มีความไม่สมบูรณ์แบบอยู่ในตัวกันทุกคน ความไม่สมบูรณ์แบบเหล่านี้มันอาจจะเป็นเรื่องของร่างกาย ฐานะ หรือความเก่งกาจก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้รู้ว่าความไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันเป็นข้อดีเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆดีกว่า ความไม่สมบูรณ์แบบจะมีอยู่2อย่าง นั่นก็คือสิ่งที่มีที่เรียกว่าอาจจะติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด อาจจะเป็นฐานะ ความเก่งหรือว่าความสามารถพรสวรรค์ต่างๆ แต่ทุกคนจะมีพื้นที่ว่าง นั่นก็คือสิ่งที่2พื้นที่ว่างที่จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้การใช้ชีวิตเติบโต แล้วก็เป็นคนที่เก่งขึ้นในอนาคต ตั้งแต่เหตุการณ์ความผิดพลาดครั้งนั้นแหละค่ะ สอนให้หนูรู้ถึงปัจจุบันว่า ความจริงแล้วมันไม่มีมนุษย์คนไหนที่สมบูรณ์แบบ ข้อดีของความไม่สมบูรณ์แบบของพวกเรา คือมีพื้นที่ว่างที่จะทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็เติบโตเป็นคนที่เก่งกาจขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมและนี่คือตัวแทนคนสุดท้ายของเรานะครับนางสาวธัญพรศรีโรจน์